ภูมิทัศน์รอบคูเมืองเชียงใหม่ดูเป็นระเบียบมากขึ้น เนื่องจากมีการพัฒนาระบบไฟฟ้าในเมืองใหญ่ ภายใต้โครงการเชียงใหม่เมืองสวยไร้สาย โดยการนำสายไฟรอบคูเมืองชั้นใน ชั้นนอก และเขตเมืองเก่าทั้งหมดลงใต้ดิน รวมระยะทางประมาณ ยี่สิบสี่ กิโลเมตร ซึ่งจุดที่นำสายไฟลงใต้ดินไปแล้ว ได้แก่บริเวณถนนคนเดิน ถนนพระปกเกล้า ถนนช้างคลาน ไล่ตั้งแต่อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ จนถึงประตูท่าแพ ซึ่งจะดำเนินการต่อเนื่องไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ผ่านมาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ พี เอ ได้ดำเนินการสำรวจพื้นที่ วางแผนและออกแบบการก่อสร้าง โดยบริหารจัดการช่วงเวลาดำเนินงาน พร้อมทั้งพูดคุยกับประชาชนในพื้นที่ เพื่อทำความเข้าใจและลดผลกระทบให้มากที่สุด โดยประชาชนในพื้นที่พร้อมให้ความร่วมมือ เพราะเชื่อว่าเมื่อการปรับปรุงระบบจำหน่ายไฟฟ้าดำเนินการแล้วเสร็จ จะทำให้เมืองเชียงใหม่มีสภาพแวดล้อมและทัศนียภาพที่สวยงาม มีความเป็นระเบียบ สร้างความมั่นคงให้กับระบบไฟฟ้า มีความปลอดภัย และน่าอยู่มากยิ่งขึ้น
จะเอาสายไฟลอดเนี้ยมันก็ดี แต่ตอนนี้มันมันไม่ดีคือว่าเขายังทำอยู่ เริ่มต้นมันไม่ดีแล้วมันตอนปลายมันดีมันก็โอเคนะอดเปรี้ยวไว้กินหวานน่ะ คนโบราณเขาพูดเนาะ ตอนนี้ถ้าเราอยากจะได้บ้านเมืองเจริญ เราก็ต้องทนหน่อยสิ ก็ต้องขอบคุณที่เขาเห็นเห็นประโยชน์กับบ้านเมือง แล้วก็เห็นไอ เขาอะไรววิสัยทัศน์อะไร อีกหน่อย เมืองนอกเขาอาจจะมาอยู่ดูบ้านเรา โอ้ เชียงใหม่ว่าลิกูด
ในมุมของหนูนะคะแบบเวลาที่มีมันก็จะดูรกค่ะแต่พอเอาออกมันมันดูสะอาดขึ้นค่ะเวลามันดูสะอาดตาค่ะเวลาเวลาได้เวลาได้มองอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนตัวหนูชอบค่ะ รู้สึกว่าเออมันเป็นเมืองนักท่องเที่ยวด้วยแล้วก็นักท่องเที่ยวเยอะเวลาเขามองก็เออรู้สึกสบายตาดีค่ะ
ส่วนตัวก็รู้สึกชอบเหมือนกันค่ะก็รู้สึกว่า เหมือน ได้เห็นบ้านเมืองจริงๆที่ว่าไม่ต้องมีสายไฟมารกรุงรังเวลาถ่ายรูปวิวอะไรเงี้ยมันก็ได้เห็นเป็นตึกเป็นอะไรของเมืองเชียงใหม่จริงๆอะค่ะขอบคุณที่สนใจแล้วก็พัฒนาบ้านเมืองให้ดีขึ้นนะคะ
หนูรู้สึกว่าถนนหรือว่า บริเวณนี้ค่ะมันดูโล่งแล้วก็สะอาดตามากขึ้นค่ะ ดูแบบสวยงามค่ะทำให้มองเห็นเอ่อ เขาเรียกว่ามองเห็นทิวทัศน์ของในเมืองแล้วก็ วัดวาอารามต่างๆสถานที่ต่างๆที่สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่อะค่ะได้เห็นชัดเจนมากขึ้นและสวยงามมากขึ้นค่ะหนูอยากจะขอบคุณนะคะที่แบบว่าให้ความสำคัญต่อประชาชนแล้วก็ต่อบ้านเมืองอะค่ะทั้งความสะดวกความปลอดภัยแล้วก็ความสวยความงามของในจังหวัดแล้วก็ในเมืองและทั่วประเทศไทยด้วยค่ะ
โครงการพัฒนาระบบจำหน่ายไฟฟ้าในเมืองใหญ่ระยะที่ หนึ่ง ในพื้นที่เทศบาลนครเชียงใหม่ เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จจะสร้างความมั่นคงของระบบไฟฟ้า สร้างความปลอดภัยให้แก่ประชาชน ตลอดจนรองรับการพัฒนาเมืองเชียงใหม่ ในการเป็นเมืองน่าอยู่ มีสภาพแวดล้อมที่ดี ยกระดับคุณภาพชีวิตชาวเชียงใหม่ให้ดีขึ้น และที่สำคัญยังสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศไทย